สวัสดีค่ะกลับมาพบเจอกับมิสโมอีกแล้วเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องยูซุยมิสโมด้วยนะคะมื้อนี้เปิดโตด้วยจาดิสจ้า จาดิสจาดิส จาดิสฮัลโหล เปิดตัวโดยวิดีโอของจาดิสเนาะค่ะมื้อนี้มิสโมมาปาร์ตี้บ้านหมู่เนาะค่ะเนาะมากินบาร์บีคิวค่ะแม่ย่าแล้วก็พี่สะใภ้แล้วก็ป้าๆทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เป็นมื้อ holiday ของมิสโมเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดแล้วเนาะค่ะ หลังจากเลิกงานมิสโมก็มากินข้าวบ้านหมู่กับแม่ย่าค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ
C'est le mauvais moment, Stéphane.
Vous allez passer sur YouTube.
Quoi? On va devenir des stars.
Eh ouais.
Souris. <laughs> C'est pas vrai.
Ah bah je te jure que si.
C'est Mo.
Oh non,
C'est Mo, c'est
T'inquiète, tu seras vu qu'en Thaïlande, pas en France.
Mais on passe en Thaïlande.
Allez, bientôt français.
La soupe.
Oh bah la soupe, il faut en refaire.
J'ai déjà perdu mon verre.
C'est pas l'affaire, hein.
Vous allez danser, je vais vous prendre.
Ah, c'est mon verre, ça?
Oui, non, ça va être le mien.
Ah, on va mettre la barrière.
Oh.
No trespassing.
Eh, ce soir, c'est possible d'avoir des huiles essentielles? T'as tout rangé.
Mo is cooking.
Okay.
And it smells very good.
Yes. Yeah, good English.
Oh. She's Tiffen and
Wayan.
Wayan is his brother, and he playing.
ค่ะตอนนี้มิสโมก็ได้นั่งเล่นอยู่กับหลานเนาะค่ะเนาะหลานกำลัง เบิ่ง YouTube อยู่จ้ะเบิ่งเกมอยู่ <laughs> หลานเป็นคนบ่ค่อยเว้าจ้ะฉลาดฉลาดจ้ะแต่ว่าแกเป็นคนนิ่งๆเนาะจ้ะเนาะ มิสโมก็กินข้าวกับครอบครัวแล้วแล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้าฝรั่งเศสมีหญิงหรือผู้ชายก็ต้องมีสิทธิเท่าเทียมกันเนาะจ้าเนาะผู้หญิงกินผู้ชายกินก็มีสิทธิ์ล้างจานคือกันเนาะค่ะอยู่เมืองไทยส่วนมากสิมีแต่ แม่หญิงเนาะจ้า
I clean, I clean.
แต่ว่าอยู่ฝรั่งเศสนี่ผู้ชายเนี่ยสิล้างนะจ้านะ คันผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งเฮ็ดอาหารผู้หนึ่งก็ต้องล้างจ้า สลับกันจ้ากวาดบ้านซักผ้าคือกันจ้าบ่มีแบ่งแยกว่าหญิงหรือชายเนาะจ้าเนาะ
I clean, I clean.
บ่ว่าหญิงหรือชายก็ต้องเฮ็ดนะจ้าเนาะ บ่แบ่งแยกจ้ะบ่แยกว่านี่คืองานแม่หญิงนะนี่คืองานผู้ชายนะจ้าเพราะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านคือกันจ้า โอเคต้อง ฮะ
Filme tout ça là.
ปิ๊ก
En français?
วิ
Après une bonne soirée, je fais la vaisselle. After big party, I clean. This is range, guys.
จ้าเขา <laughs> ล้างจานจ้ากินแล้วก็ล้างจาน ดีว่าจ้าเดี๋ยวผัวฝรั่งเศส กินแล้วก็ล้างจาน
Single man.
<laughs> ล้างสะอาดเลยจ้าล้างสะอาดสะอาดเลยจ้า เพิ่นเป็นคนสะอาดนะจ้าเพิ่นบ่มีเมียนะจ้า อันนี้เป็นหมู่กันนะจ้าเนาะ
Perfect clean.
อืม แถบยังปัววิดีโออะ
Ok, par contre.
จ้า มิสโมก็ได้กินข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะมิสโมก็นั่งเล่นนำหลานเนาะจ้าเนาะโอเคเนาะค่ะชื่นชอบวิดีโอของมิสโมฝากเป็นกำลังแรงใจให้มิสโมในเด้อจ้าเด้อมิสโมสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดวิดีโอคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามชีวิตของมิสโมอยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้าเนาะมิสโมจากบ้านมาจากเมืองไทยมิสโมว่าสิกลับเมืองไทยเดือนกุมภานี่บ่รู้ว่ามิสโมสิได้กลับหรือบ่ได้กลับเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าประเทศสิเปิดหรือบ่เปิดเนาะค่ะเนาะตอนนี้ถ้าเกิดผู้ใดอยากสิกลับบ้านเมืองไทยก็ต้องไปลงชื่อกับทางสถานทูตเนาะค่ะเนาะ
Là, tu peux filmer, j'ai fini.
โอเค จะต้องไปลงชื่อกับทางสถานทูตเนาะค่ะเนาะว่าสถานทูตรับได้กี่คนกี่คนต่อเดือนเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นอีหยังที่แบบ hard ที่แบบว่าบีบรัดหัวใจคือกันเนาะจ้าเนาะ อยู่ในช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดบ้านก็กลับบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าไปฮอดบ้านนี่สิได้กักตัวอยู่ 14 มื้อ
Mais
14 มื้อก็คือ
tu filmes ça du coup? Avec la caméra?
Après. Oui. Après. กักตัว 14 มื้อก็คือว่าถ้าเกิดเรามี holiday อยู่ฝรั่งเศสนี่ holiday 5 สัปดาห์เนาะจ้า 5 อาทิตย์ ถ้าเกิดเราเสียไป 14 มื้อก็คือว่าเราเปล่าประโยชน์นะคะ ที่เราสะสมมาอยู่ฝรั่งเศสนี่สะสมได้เดือนละ 2 มื้อครึ่งเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง Miss Mo ด้วยนะคะ โอเค Miss Mo กะสิขออนุญาตคุยกันกับหลานเนาะจ้าเนาะ เล่นเกมเป็นหมู่หลานเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบาย Miss Mo ไปแล้วค่ะ บายัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย มองวิดีโอ บ๊ายบาย
Bye bye.
โอเคนะจ้าเนาะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมวิดีโอของ Miss Mo นะคะเนาะ ขอบคุณจากใจจริงของ Miss Mo เลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย